สวัสดีครับลุงโจสมุนไพรโจฮักนะสารคามพร้อมด้วยช่องป่าจุ๋ยคนสารคามช่องนายรักต้นไม้ช่องทองเอกไทยเดนมาร์กท่านผู้ชม วันนี้เราก็มาพบตอนเช้าๆอากาศสบายๆนะครับ เราก็จะมาแนะนำเกี่ยวกับสมุนไพรที่ มากมาย ทางด้านสรรพคุณเป็นอะไรกันวันนี้เป็นการแนะนำนะท่านผู้ชมผมก็อยากให้หลายๆคนเนี่ย ไปซื้อไปหานะครับโจไม่ได้ทำขายนะแต่ว่าอยากจะแนะนำว่าเป็นสมุนไพรทางด้านเวียดนามนะครับทางด้านเวียดนามเขาปลูกกันเยอะ และเป็นสมุนไพรที่มีคุณค่ามากๆนะครับในคศ หนึ่งเก้าเก้าศูนย์เนี่ยท่านผู้ชมก็คือทหารผ่านศึกของเราเนี่ยได้นำมาปลูก ในประเทศไทยนะครับแต่ก็ ยังไม่แพร่หลายเท่าไหร่แต่ณปัจจุบันเนี้ยตามร้านค้าต้นไม้เนี่ยมีขายแล้วท่านผู้ชม สมุนไพรที่ผมจะต้องมาแนะนำกันเนี่ยมันมากมายสรรพคุณจริงๆนะครับแล้วแต่เราจะนำมาใช้ทีนี้ถ้าเราจะนำมาใช้เนี่ยเราต้องรู้นะครับ เราต้องรู้เกี่ยวกับสรรพคุณให้แม่นและก็วิธีการใช้จะได้ถูกต้องนะครับจะได้ไม่เป็นพิษเป็นภัยอย่าลืมนะว่าสมุนไพรทุกชนิดเนี่ยมันมีผลต่อสภาวะร่างกายของเราทุกๆอย่างนะท่านผู้ชม เราก็จะมาแนะนำกันนะครับสำหรับวันนี้สมุนไพรที่ว่านี้นะครับเป็นสมุนไพรที่ขึ้นชื่อว่าอ่าว่านงอกนะครับว่านงอก ว่านงอกเนี่ยเป็นสมุนไพรเวียดนามนะครับเป็นภาษาเวียดนามท่านผู้ชมและก็แพร่หลายในประเทศเวียดนามคือปลูกกันทั้งประเทศเลยว่างั้นเถอะเป็นสมุนไพรที่มีคุณค่ามากทางด้านสรรพคุณท่านผู้ชมแต่ที่โจจะพูดกันเกริ่นๆวันนี้เป็นการแนะนำเกี่ยวกับต้นไม้นะครับต้นไม้ชนิดนี้นะครับเป็นสมุนไพรสรรพคุณที่โดดเด่นแก้อาการปวดเมื่อย ความดันโลหิตสูงเบาหวาน นะครับและก็อาแก้อาการท้องไส้ของเรานะครับไม่ว่าจะเป็นแผลในกระเพาะตับอักเสบหรือแม้แม้แต่ลำไส้เราอักเสบ แผลในกระเพาะต่างๆมากมาย นะครับแล้วก็เป็นสมุนไพรเกี่ยวกับลำคออักเสบโน่นนี่นั่นนะครับมากมายเลยนะครับเบาหวานความดันก็ใช้ได้ด้วยแต่ที่โจจะมาแนะนำก็คือนะครับว่านงอกเนี่ยมันมีความเป็นมาอย่างไงกับทหารผ่านศึกของเราประเทศไทยที่ไป ตอนนั้นเป็น เวียดนามเขามีสงครามนะท่านผู้ชมคศหนึ่งเก้าเก้าศูนย์นะ ก็เป็นอะไรที่ประเทศไทยได้เอามาปลูกไปนะครับมาปลูกในประเทศเราที่แพร่หลายพญาวานอนครับติดตามไปชมเลยครับผม ท่านผู้ชมครับเราก็จะไปดูพญาวานอนกันที่นี่แหละว่าเอ๊ะทำไมเขาถึงเรียกกันพญาวานอน ทีนี้นะครับพญาวานอนน่ะเป็นสมุนไพรที่แก้อาการปวดเมื่อยในสมัยสงคราม นะครับเวียดนามได้ดีจริงๆท่านผู้ชมเพราะว่าทหารนะครับก็จะมีความอ่อนล้า อ่อนแรงนะครับเขาก็จะใช้ใบนี่แหละนะท่านผู้ชมอันนี้ก็คือพญาวานอนนะครับ ก็โจได้นำมาปลูกไว้นะครับ ก็มีแฟนคลับนะครับสอบถามมามากมายเหมือนกันแต่ก่อนโจเคยออกแล้วนะครับเมื่อหลายปีก่อนแต่นะครับลำลึกกันสักนิดหนึ่งกันลืมนะท่านผู้ชม อ่ะใบของเขามีลักษณะอย่างไรท่านผู้ชมเนี่ยกลีบใบนะครับก็คือร่องใบเป็นอย่างนี้อันนี้เหนืออ่านี่ด้านบนอ่าด้านล่างเราดูนิดนึงนะครับปลายใบจะแหลม นะครับปลายใบจะแหลม เอาละนะครับเราก็ได้พูดได้คุยกันแล้วท่านผู้ชมว่า มันเป็นอย่างไรนะครับก็คือทหารผ่านศึกได้นำมาปลูกในประเทศเราและก็เป็นที่แพร่หลาย ในประเทศเวียดนามในทางด้านสรรพคุณต่างๆแก้อาการปวดเมื่อย นะครับอ่อนแรงอ่อนล้า เกิดจากการที่นะครับเราเป็นไข้นี้มันก็จะฟื้นไข้ได้อย่างดี นะครับได้อย่างดีเลยท่านผู้ชมก็คือว่าเอาเราเห็น หลายๆคนนะครับเป็นไข้เนี่ยนะครับการพักฟื้นเนี่ยจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดนะครับในโยได้นำมาใช้กับสมุนไพรอื่นๆได้ด้วยนะแต่ว่าในช่วงนี้คือต้นประมาณแค่นี้ท่านผู้ชมอันนี้มันตายเยอะ โจก็เลยได้เอามาปลูกไว้นะครับเพื่ออ่า เป็นวิทยาทานต่อไปนะครับทีนี้การนำมาใช้เนี่ยท่านผู้ชมมันก็จะมีส่วนสำคัญ แก้อาการปวดเมื่อยแก้อาการพักฟื้นไข้ใหม่ๆนะครับ ทีนี้คนพักฟื้นไข้ใหม่ๆเนี่ยไม่มีกำลังนะครับก็จะมีอาการอ่อนเพลียปวดเมื่อยตามร่างกาย ทั่วๆไปเลยนะครับเราก็จะใช้นะครับ ว่านงอกนี่แหละท่านผู้ชมอ่าเป็นภาษาเวียดนามนะถ้าโจออก อ่าสำเนียงไม่ถูกยังไงก็นะครับต้องกราบขออภัยนะครับแต่เป็นการแนะนำนะครับ ในสิ่งที่ดีๆสำหรับเช้านี้ท่านผู้ชม ว่านงอก อ่ะ เราได้มาดูกันแล้วนะครับว่าใบเขาเป็นอย่างไรแต่นี้ก็อาโจยังปลูกอยู่ในถุงอยู่นะครับยังไม่ได้ลงดิน นะครับอยู่ในถุง ส่วนอันนี้ท่านผู้ชมเห็นไหม นะครับ ก็คือไก่มันเหยียบเหยียบหักจากต้นนั้นนะครับผมก็เลยเอามาชำอ่ามันติดติดง่ายมากนะครับ อ่าติดง่ายมากก็กำลังเริ่มติดแล้วล่ะนะครับอ่ะเรามาทำความเข้าใจกันสักนิดหนึ่งนะครับว่า ว่านงอกเนี่ยเขาจะเอาไปทำอะไรได้บ้างอ่ะสรรพคุณโดยรวมอ่ะข้อแรกนะครับความดันโลหิตสูงนะครับถ้าหากท่านใดที่มีความดันโลหิตสูงเนี่ยเราจะใช้สมุนไพรว่านงอกนะครับ ในการที่เราจะกินเราจะกินยังไงนะครับอย่างความดันเนี่ยเขาจะใช้วันละ เจ็ดถึงสิบสี่ ใบท่านผู้ชมก็คือเคี้ยวสดเลยนะครับแล้วค่อยกลืนตามน้ำตามเช้ากับเย็นก็พอนะครับเช้าเจ็ดเช้าเจ็ดใบเย็นเจ็ดใบก็ได้นะครับ อันนี้เป็นวิธีการใช้ที่ถูกต้องคือเคี้ยวใบสดๆเลยนะครับ ได้อย่างดี อันนี้ก็คือแก้เกี่ยวกับความดันอันนี้ เราก็จะมาทราบเกี่ยวกับนะครับแก้อาการปวดเมื่อยนะครับตามร่างกายพักฟื้นไข้ใหม่ๆ เราจะกินอย่างไรกันนะครับเอาละเราก็เราก็จะมา พูดถึงวิธีการนำไปใช้เราจะใช้ เจ็ดถึงสิบ ใบไอ้สิบสี่ ใบนะท่านผู้ชม เจ็ดถึงสิบสี่ ใบ เป็นอย่างไรอ่ะเช้าเจ็ดแล้วก็เย็นเจ็ด นะครับ เอากินยังไงคุณโจโอ้นะครับก็เราก็จะใช้ใบสดๆนี่แหละครับล้างน้ำให้สะอาดแล้วก็เอามาเคี้ยวกินนะครับเดี๋ยวรสชาติเป็นอย่างไรโจก็จะมาแนะนำกันนะครับว่ารสชาติเขาเป็นยังไงนะครับเรามาพูดถึงสรรพคุณในการนำมาใช้ก่อน เจ็ดถึงสิบสี่ ใบนะท่านผู้ชม วันละสองครั้งนะครับเช้าและเย็นเช้าเจ็ดใบเย็นเจ็ดใบอันนี้เคี้ยวใบสดก็ได้นะครับ เอาละนะครับ ทีนี้สรรพคุณต่อไปนะครับโจก็จะยกประเด็นเบาหวานเป็นอย่างไร อันนี้ถ้าเป็นเบาหวานนะครับเขาก็จะกินเบาหวานความดันนี่แก้ได้เลยนะครับแต่ว่า อ่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับเราต้องควบคุมอาหารไปด้วยนะครับไม่ใช่ว่าโอ้ยเรามีว่านงอกอยู่บ้านแล้วฉันกินยังไงก็ได้คุณโกไม่ใช่นะครับทุเรียนเงี้ย นะครับเงาะลำไยทุเรียนเนี่ยโอ้ความหวานเยอะมากนะครับเพราะฉะนั้นในการใช้ชีวิตเนี่ยท่านผู้ชม เราก็อย่าเห็นแก่กินนะครับ เอาเบาหวานก็ใช้ยังไงก็ประมาณ เจ็ดถึงสิบสี่ ใบ นะครับวันละสองครั้งก็พอเช้าเย็นเช่นกันกินใบสดๆนะครับ เอาละนะครับทีนี้ ตับอักเสบนะครับตับอักเสบนะครับเราก็จะใช้ใบนะครับ ประมาณสิบสี่ใบท่านผู้ชม สิบสี่ถึงสิบห้า ใบเนี่ยเอามาปั่นนะครับให้น้ำได้ประมาณสามแก้วนะครับเช้าหนึ่งแก้วเที่ยงหนึ่งแก้วเย็นหนึ่งแก้วนะครับตับอักเสบเป็นอย่างไรก็คือคนที่มีอาการนะครับตาเหลืองตัวเหลืองเป็นดีซ่านนั่นแหละครับตับอักเสบ เราก็จะใช้สมุนไพรว่านงอก ในการที่จะมาบำบัดได้อย่างชะงัดนักเลเลยครับ ว่านงอกนะครับว่านงอก ผมก็จะอ่านออกสำเนียงไม่ได้คือมันเป็นหอยหอนฮูกวอแหวนแม่ไม่เอกสระอานอหนูไงท่านผู้ชม อ่ะละ เอาละทีนี้เราก็จะมาพูดกันถึงเกี่ยวกับแผลในกระเพาะ นะครับแผลในกระเพาะกินยังไงท่านคุณโจแผลในกระเพาะลำไส้อักเสบเนี่ย นะครับ เราก็จะกินนะครับ เราก็จะกินแบบว่า เจ็ดถึงสิบสี่ ใบเช่นกันท่านผู้ชมเราจะมาปั่นหรือจะกินแบบสดก็ได้นะครับ เพื่อในการบำบัดอาการแบบ อ่าแบบลำไส้เป็นแผลนะครับกระเพาะเป็นโรคกระเพาะก็ใช้ได้เช่นกันนะครับ เจ็ดถึงสิบสี่ ใบแล้วก็มาปั่นกับน้ำอันนี้อันนี้วิธีการปั่นนะ มาปั่นผสมกับน้ำให้ได้สามแก้วนะครับ เราก็จะแบ่งกินเช้าหนึ่งแก้วเที่ยงหนึ่งแก้วเย็นหนึ่งแก้วสำหรับคนเป็นโรคกระเพาะ หรือจะกินสองเวลาก็ได้กินเช้าและเย็น นะครับเช้าแก้วหนึ่งเย็นแก้วหนึ่งอันนี้เราจะใช้แค่ เจ็ดถึงสิบสี่ ใบเท่านั้นอ้าวคุณโจฉันอยากเคี้ยวแบบสดๆเลยได้ไหม ได้นะครับ ได้เช่นกันท่านผู้ชมเราทำยังไง เราก็เอาใบนี้แหละนะครับไปล้างน้ำให้สะอาดประมาณ เจ็ดถึงสิบสี่ ใบนะครับ เราก็จะมากิน เคี้ยวใบสดๆเลยค่อยๆเคี้ยวนะครับแล้วค่อยกลืนน้ำตามท่านผู้ชมกินแบบสบายๆว่านงอกนะครับ ถ้าออกสำเนียงไม่ถูกต้องผมก็ต้องกราบขออภัยด้วยนะครับ อันนี้โจก็จะได้เอาตัดไปชำนะครับในการที่จะขยายพันธุ์ต่อไปท่านผู้ชม นะครับเพื่อที่เราจะได้มาทำเป็นยากันนี่แหละนะครับมาทำเป็นสมุนไพรในการบำบัดแฟนคลับนะครับว่านงอก เอาละทีนี้ คุณโจถ้าเป็นคอพอกคออักเสบผมจะทำยังไงนะครับ ผมก็จะใช้สมุนไพรชนิดนี้นะครับในการที่จะกินแบบสดๆเช่นกันท่านผู้ชมหรือจะ หรือจะปั่นกินกับน้ำก็ได้นะครับก็ใช้ เจ็ดถึงสิบสี่ ใบเช่นกันนะครับ อันนี้ถ้ากินอ่าถ้าถ้าเป็นลำไส้นะถ้าเป็นลำไส้อักเสบหรือเป็นกระเพาะเนี่ยก็กินให้ครบประมาณอ่าห้าสิบใบนะครับอันนี้แผลในกระเพาะก็จะ อ่าดีขึ้นนะครับก็อย่าพยายามกินเผ็ดด้วยนะครับอาหารอะไรที่แสลงก็หยุดในการใช้สมุนไพรชนิดนี้เช่นกันนะครับ ถ้าท่านใดนะครับอ่าแบบอยากจะสอบถามนะครับว่าเออคุณโจมีขายไหมไม่มีนะครับผมไม่มีให้ แต่ถ้ามาถามว่าเออคุณโจจะใช้ยังไงได้ครับวิธีการใช้ เพราะฉะนั้นแล้วสมุนไพรว่านงอกนะครับ เป็นสมุนไพรที่ทรงคุณค่าเช่นกันนะครับ ใช้ตั้งแต่คศหนึ่งเก้าเก้าศูนย์นะครับสงครามเวียดนามนะท่านผู้ชม ที่ได้ขึ้นชื่อว่าพญาวานอนนะครับหรือว่านงอกภาษาเวียดนามกัน เขาก็จะปลูกกันทั่วประเทศเวียดนามเลยนะครับ แล้วเป็นไม้ประดับอยู่ในกระถางก็ได้นะครับหรือจะปลูกเป็นแบบจริงๆแล้วต้นเขาสูงกว่านี้นะท่านผู้ชมต้นสูงประมาณอ่าเนี่ยครับประมาณระดับคอเรานะอ่าประมาณเม็ดเม็ดนิดๆนะครับแล้วเป็นไม้พุ่มที่สวยงามมีใบที่สวยงามแล้วก็ปลูกเป็นไม้ประดับได้ด้วยนะครับว่านงอกหรือพญาวานอนนะครับถ้าหากท่านใดที่มีอาการแบบเป็นไข้นะครับ เป็นไข้แล้วพักฟื้นไข้ใหม่ๆหรืออยู่ตามโรงพยาบาลนะครับเราจะมาพักฟื้นไข้ที่บ้านเราก็จะเคี้ยวใบสดๆของว่านงอกนี่แหละท่านผู้ชมหรือพญาวานอนเนี่ย คุณจะตื่นตัวได้เร็วนะครับเพราะว่าแก้อาการปวดเมื่อยนะครับฟื้นฟูกำลังได้อย่างดี นะครับบำรุงกำลังได้อย่างดีเช่นกันท่านผู้ชม เพราะว่าอย่าลืมนะว่าคนเป็นไข้เนี่ยนะครับ ก็จะนะครับกินสมุนไพรชนิดนี้นะครับเคี้ยวใบสดๆนี่แหละครับ ส่วนเรื่องรสชาติเป็นยังไงคุณโจ ผมก็จะมาคุยให้ฟังนะครับว่ารสชาติเขาเป็นอย่างไรนะครับจริงๆแล้วมันมีมากมายหลายข้อแต่โจจะยกประเด็นนะครับสรรพคุณแค่นิดๆหน่อยๆ สามสี่ อ่าสรรพคุณแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่า ผมจะกินให้ดูใบสดๆกันว่ารสชาติเขาเป็นแบบไหนนะครับว่านงอก หรือ พญาวานอนเช็คงัดนักเลครับ นะเรามาชิมกันใหม่แล้วกันนะครับ ว่าเป็นอย่างไรนะครับ อีกสักใบหนึ่งใบเล็ก ๆ นะครับ อันนี้ผมชิมชิมให้รู้ว่ารสชาติเป็นอย่างไรนะครับ มันไม่ขมนะท่านผู้ชมเป็นรสชาติที่กินง่ายด้วย ถ้าเราเอาไปปั่นเนี่ย มันจะแบบ มันแบบจะเป็นเมือกๆนิดนึงนะครับมิน่านะครับในการที่เป็นใบไม้ที่มีความเป็นเมือกเนี่ย มันจะทำให้นะครับสมาน สมานแผลสมานลำไส้คนที่เป็น ลำไส้เป็นแผลหรือแม้แต่โรคกระเพาะได้อย่างดีนะครับ มันเป็นลื่นๆนะ นะครับ เป็นลื่นๆแต่ไม่ขมนะครับ รสชาติแบบเหม็นเขียวนิดนึงอ่ะแต่ก็ไม่ถึงกับว่ามากนะครับ ว่านงอกนะท่านผู้ชม ที่เราจะนำมาใช้ทางด้านนะครับบำบัดโรคภัย แก้อาการปวดเมื่อยบำรุงกำลัง แก้พักฟื้นไข้ได้อย่างดี ว่านงอกนะครับ ลำไส้เป็นแผลก็กินได้นะครับ ใช้งานนักแลครับ